ผ่านๆเลยให้ดูผ่านๆเลยนะฮะผมว่าหลายๆคนมองปุ๊บรู้ปั๊บเลยว่าเออมันเหมือนโลโก้ของ Black Panther เลย หนังตะลุง Hot News มาพูดถึงเรื่องนี้กันดีกว่าครับ Transformers ครับ Transformers ภาคใหม่นะฮะในชื่อที่ชื่อว่า Rise of the Beast ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวว่า Transformers เขาจะปล่อยภาพใหม่ออกมาภาคใหม่ชื่อว่า Rise of the Beast ครับซึ่งเป็นการรวมกันนะเป็นการรวมกันระหว่าง Transformers ที่เขาเอามาตอนนี้กับภาพยนตร์จากการ์ตูนเด็กตอนเด็กๆเนี่ยผมเคยดูเรื่องนี้อยู่ BeastWars ครับที่เป็นสัตว์เป็นสัตว์ที่ฝั่งฝั่งของฝั่งของพระเอกเนี่ยจะมีตัวกอริลล่านะฮะเป็นเหมือนออปติมัสพรามแต่ว่ามาในในรูปร่างของกอริลล่าแล้วก็จะมีไอตัวบับเบิลบีเนี่ยมันจะเป็นเหมือนบับเบิลบีนะฮะแต่ว่ามามาในร่างของเสือชีต้าใช้ชื่อว่าชีโต้ผมชอบมากผมชอบตัวนี้มากรู้สึกมันกวนๆดี แล้วก็จะมีฝั่งฝั่งสัตว์ฝั่งฝั่งพระเอกเนี่ยเป็นฝั่งสัตว์ฝั่งพวกคนดีจะเป็นฝั่งสัตว์แล้วก็ฝั่งพวกตัวร้ายเนี่ยจะเป็นฝั่งของไดโนเสาร์นะฮะไดโนเสาร์แล้วก็สัตว์ที่มันดูร้ายๆสัตว์ที่ดูเป็นพิษเป็นภัยอะไรอย่างเงี้ยมันจะอยู่ฝั่งไดโนเสาร์ซึ่งตัวของอ่าเหมือนเมกะทรอนไหมเมกะทรอนของฝั่งฝั่งตัวร้ายเนี่ยก็จะเป็นไดโนเสาร์ทีเร็กนะฮะแปลงร่างออกมาทีมจะหมุนตัวปุ๊บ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 แล้วก็มือข้างนึงเนี่ยมันจะเป็นหัวไดโนเสาร์ใหญ่ๆเลยมือข้างนึงมันจะเป็นหางไดโนเสาร์นะฮะส่วนตัวของของพระเอกอย่างอย่างตัวเหมือนออปติมัสพรามเนี่ยมันจะเป็นคิงคองนะฮะตอนนี้ครับมีข่าวออกมานะฮะว่า Transformers Rise of the Beast เนี่ยได้มีการปล่อยโลโก้ปล่อยโลโก้ใหม่ออกมานั่นคือโลโก้ตัวนี้ครับ ซึ่งดูไปดูมานะฮะมันเป็นโลโก้ที่รวมกันระหว่างโลโก้ของ Autobot นะฮะกับโลโก้ของ BeastWars แต่มารวมกันแล้วนะฮะดูตอนนี้ดูกันแบบผ่านๆเลยให้ดูผ่านๆเลยนะฮะผมว่าหลายๆคนมองปุ๊บรู้ปั๊บเลยว่าเออมันเหมือนโลโก้ของ Black Panther เลย อ่าจริงๆนะผมดูตอนนี้ผมก็ยังว่ามันเหมือนโลโก้ของ Black Panther ด้วยเหมือนกันนะฮะในโลโก้นี้ครับเป็นโลโก้ของภาพยนตร์เรื่อง Transformers Rise of the Beasts นะฮะน่าจะเป็นโลโก้ของฝั่งพระเอกนี่แหละนะฮะซึ่งซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของตัวละคร Maximal ครับเป็นตัวละครในการ์ตูนชุด BeastWars นั่นเองฉากหลังของของ Rise of the Beasts เนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบรุกลินครับแล้วก็เมืองมาชูปิกชูในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ครับเนื้อเรื่องจะสานต่อจากภาพยนตร์เรื่อง Bumblebee ที่มีฉากหลังเป็นปี หนึ่งเก้าแปดแปด ครับแต่จะมีขนาดที่ใหญ่กว่า Bumblebee ครับมีฉากแอคชั่นที่ใหญ่แบบเดียวกับหนังของ Michael Bay เลยแล้วก็ จะใส่หัวใจแล้วก็อารมณ์ขันเข้าไปเพิ่มด้วยนะฮะเอาเป็นว่ารอดูกันครับเป็นภาคต่อนั่นแหละนั่นน่าจะเป็นเรื่องราวภาคต่อกันกับ Bumblebee ที่ทำออกมานะฮะซึ่งน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือจะเป็นการเอาโมเดลของตัวละครที่เป็นของเล่นอ่ะในในสมัยก่อนหน้านี้ที่เป็นกล่องกล่องสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเลยนะฮะ Optimus Prime แบบนั้นน่ะให้เรามาเห็นกันจะเป็นเวอร์ชั่นที่แตกต่างจากของ Michael Bay พอสมควรนะแต่ว่าจะใส่ความเป็นแอคชั่นแบบ Michael Bay ดูเข้าไปนะฮะ Michael Bay เนี่ยถ้าพูดถึง Michael Bay เนี่ยก็เหมือนกับอาฉลองภักดีวิจิตรบ้านเรานี่แหละฮะ เวลาแกถ่ายหนังเรื่องอะไรนะแกจะจะเหมือนกับว่าเอ่อปิดเมืองเมืองนั้นนะฮะปิดช่วงหนึ่งของเมืองเมืองนั้นแกก็ระเบิดตูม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 ให้เราได้ดูกันในหนังเลย แกชอบระเบิดจริงนะฮะระเบิดเมืองระเบิดภูเขาเผากระท่อมของวงการฮอลลีวูดก็ไมเคิลเบย์นี่แหละครับฉากแอคชั่นมันจริงๆนะมันมากๆเลยกับไมเคิลเบย์นะฮะก่อนหน้านี้อ่า Transformer ที่ทำออกมาสามสามภาคแรกที่กำกับโดยไมเคิลเบย์เนี่ยก็ทำออกมาที่ที่พระเอกเป็นแซมวิทวิกกี้อ่ะอ่าพระเอกโดยคุณไชอาลาบัฟอ่ะเล่นเป็นพระเอกอ่ะก็เป็นเป็นเรื่องแจ้งเกิดของไชอาลาบัฟเหมือนกันนะนะฮะเป็นต่อหลังจากคอนสแตนตินเนาะหลังจากคอนสแตนตินที่ไชอาลาบัฟเล่นเป็นเป็นเด็กเป็นเด็กขับแท็กซี่ของคอนสแตนตินในตอนนั้นมาแจ้งเกิดใน Transformer สามภาคของไมเคิลเบย์นะฮะแล้วก็หลายๆเรื่องครับเห็นไชอาลาบัฟได้เล่นกันจนแกติสแตกไปนั่นแหละฮะ ก็รอคอยดูกันครับว่า Transformers ภาคใหม่ที่ใช้ชื่อว่า Rise of the Beast เนี่ยเรื่องราวจะเป็นเช่นไรนะฮะน่าติดตามชมกันจริงๆเลยกำหนดที่จะฉายในสหรัฐอเมริกาเนี่ยคือวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสอง ครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงรอคอยดูกันได้ครับในโรงภาพยนตร์ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง IlexanderChannel